อันนี้อันนี้
ก็เก็บมาแล้วครับ ฟักทองสองลูกเลย แฟงลูกหนึ่งครับนู่น แฟงก็เอามาปอกแล้วครับ เหลืออีกลูกหนึ่งครับ โอ้ยอย่าบังลูกอย่า
เฮ้ย
ก็ ผลพลอยได้จากการที่เม็ดมันร่วงนะครับ เราก็โรยๆเอาไว้ ปลูกไม่ค่อยขึ้นแล้วครับเนี่ย อย่างเงี้ยขึ้นดีกว่า
บังบอก อันนี้บังบอกว่างด้วย
ก็ เนี่ยครับ
บัว น่ะดูดูไม่ได้
นี่ครับ ได้หม้อขนาดใหญ่เลยครับผม นู่น เต็มหม้อเลยครับ เพื่อนๆหิวแล้วสิ ก็พอดีลมหนาวมาก็ ก่อถ่านก็พอดีเลยครับ หลังจากที่ต้มมันเสร็จถ่านมันเหลือนะครับ เราก็ย่างปลาหมอตัวใหญ่ๆกันเลยครับ ไหม้แล้วครับ ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ไม่ได้ไหม้เพราะอะไรนะครับ ไหม้เพราะไฟมันแรง ปลาหมอย่างเกลือนะครับ แต่ยังไม่ได้ทาเกลือหรอกครับ
รับอันเขียวสิลูก ไม่รู้ นะ ไม่รับ แล้วคุณย่าจะรู้ไหมว่าใครโทรมา รับก็หน่อย มันก็รับดูนั่นแหละ
มา
ฮะ
ทำอะไรมาฮะ ทำอะไรครับ
ไม่คุย
ฮะ
ปวดท้อง
ปวดท้อง เป็นอะไรอ่ะ ตายเลย ฮะเป็นอะไรครับ
คืนไปกินก๋วยเตี๋ยวผัดกับแม่มันมา
โอ้ ถ่ายท้องมาลูกอืม ตาย
ไม่คุย อารมณ์ไม่ดี
ถ่ายท้องมาลูกปวดท้องอ่ะ
อารมณ์ไม่เล
ดูดิ
ปวดท้องเนี่ย
เป็นอย่างเงี้ยนะ
ปวดท้องมันไม่เอาใครเลย มันกินก๋วยเตี๋ยวผัดงานเจ้าเมื่อคืนก็แม่มันแม่มันก็ถ่ายมา
เออ นี่ นี่ไปไหนกันมาตั้งแต่เช้า
อ่าบอกไปกับผัวอีกแล้วเห็นว่าขี้ไหลขี้ไหลแต่ไป
เออ ไปไหนกันก็ไม่รู้
อืม
อืม เกาะกันไป
เออมัน
หรือก็ไปหาไอ้ตาย
ไม่มาหรอก
น่ากินไหมครับ
เกาะกันไปกับเกาะกันมา
อืม
เออเออไม่โทรไม่โทร
เออเออเออ
บอกขอดูหน่อยแค่เนี้ย ขอดูหน้าหน่อยแค่เนี้ย
เออพังกูโทรศัพท์
เออไม่โทรก็ไม่โทร
เออไม่ถูกโอ้ย่าไม่ถูกแล้ว
เป็นไรเออเออเออไม่คุยก็ไม่คุย
อืม อารมณ์ไม่ดี
เออ ไม่ ว่าเด็ก
อืม
ตัวไหนตัวนี้
อืม
กินมันต้มเปล่าลูก ฮะ ฮะ ให้ใครไป เอาปูย่างปลาอยู่ ปูย่างปลาแป๊บ ครับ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  อืมครับ วันนี้ไม่สบายครับผม
ไม่ต้องเอาผมมาด้วยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ อ่ะ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเจ้าของแล้ว ขอมาถ่ายดูเห็ดนางฟ้านะครับ กำลังจะเริ่มออกนะครับ นี่ครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะทำก็เจาะหาช่องทางได้เลยนะครับ มี ทุกเพจครับ ตอนนี้ที่ขยายพันธุ์ เราให้ดูเฉพาะไอ ตอนนี้ก่อนนะครับ ไอตอนที่ทำเรายัง ไปไม่ถึงที่เพาะเชื้อนะครับ แม่อาจารย์หน้าผัดเนี่ย มันให้แบตละมาลูกเดียว อ่ะวิธีรดน้ำนะครับ เพื่อนๆคนไหนจะเอาไปต่อยอดก็ทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูวันละนิดละหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำงานด้วยเราก็ มาขออาศัยเขาทำคอนเทนต์ด้วย จานมันเคยออกหมดไหม
หมดหมดครับตอนเราเปิดเปิดแรกๆอ่ะ
ทุกชุดเลยอะนะ เหรอ
พึบเลย
อ๋ออันนี้มันปลายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ตาย
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ปลายมันนานแล้วใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออันนี้ได้ประมาณสองเดือนแล้วครับ
เหรอ
สองเดือนแต่พวกข้างล่างเนี่ยสามเดือนเข้าไปแล้วไอ้พวกที่ลึกๆครับ
อืมแต่มันก็ยังออกเรื่อยๆใช่ไหม เราต้อง พอมันหมดก็เปลี่ยน เราทำอะไรมันไม่ได้แล้ว เพิ่มเชื้อไม่ได้
ใช่ ต้องซื้อก้อนใหม่ละ
อืม
ระวังนะครับน้ำมันลดพอดี
ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ก็สวัสดีนะครับผม ก็มาตามคำสัญญาครับ ที่ว่าจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม
เอ๊ะ
เอ
ว้า
ครับ
อนุมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดไอ้นี่มันถ่ายไม่ได้
ไอ้ยัน ไอ้ยันมาไอ้มานะหนูนอน
ก็พอดีมันอาจจะมืดหน่อยครับผม
ไอ้มานะหนูนั่งหลังรถ
มา
อืม
มา
อักนั่งหลังรถ
ทำไม
อ่า วัน ใช่อุ้ม
อยู่ได้ไหมนะ
ได้แล้วอ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว จ๋าบอกได้แล้ว
ได้ตัดได้เลยแต่เข้ามาแล้วตัดไม่ได้นะ
ไอ้ ปวดเยี่ยวแล้ว
อะไร ปวดเยี่ยวเยี่ยว
ครับ
สองสามจุ๊บ
เจ็บเก้า
เมื่อไปกินไปไหน เก็บไว้ กินก็กินสิมึงอย่าเล่น
เจ้าหน้าที่ผู้จุดพุ่นสิบลูกนะครับ เป็นอันว่าผู้จุดแล้วสวยสดงดงามมาก รู้ไหม
อ่า วันนี้ก็เจอแมลงแล้วครับ บ่งบอกแล้วครับ ว่าจะมีอะไร เดี๋ยวรถแอบก่อน นี่ครับ แมลงออกวันที่สองแล้ววันนี้เยอะด้วย ก็ คนไหนลูกชาวไร่ชาวนาก็รู้นะครับ ว่าถ้าแมลงอันนี้ออกอ่ะ มันจะมาก่อนฝนนะครับ แมลง น่าจะมีฝนครับ ไม่รู้จะวันไหนนะครับ เยอะนะครับเนี่ย ให้ดูใกล้ๆครับ เยอะมากเลยนะ อู้ เต็มเนื้อเต็มตัว เต็มหัวไปหมดเลยครับ ต้องเปิดไฟล่อไว้ครับ ดูครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไฟไปปักในบ่อครับ แล้วสายมันจะลงถึงบ่อไหมเนี่ย แม่
อะไร
สายไฟเนี่ย
ไม่รู้อ่ะต้องดู
เออ อันนี้มีนี่หว่า ดูครับ เดี๋ยวคอยดูปลามากินนะครับหนูลงน้ำเป็นหมดเลยครับหนูปลาอ้าปากงับงับรอแล้วครับ เพราะแมงพวกนี้ถ้าบินนานๆปีกมันจะหลุดครับเนี่ย เต็มเนื้อเต็มตัวไปหมด มันอยู่ทั่วสารทิศเลยมั้ง วันนี้วันเดียวนะมั้งเนี่ย เมื่อวานมันก็ยังไม่เยอะเท่านี้นะ โอ้โห ดูปีกมันร่วงลง ยุงไม่ค่อยมีนะ แต่แมลงมันเยอะ ดูล่วงไปในบ่อนะครับนุ่น เดี๋ยวอีกสักพักปลาเราก็จะมากินกัน แม่ทำไอ้นั่นผัดไอ้นั่นให้หลานซะ ไอ้อ้วนก็จะออกมาดูแล้วมั้ง
อ๋อเล่นดึงมือ น้อยแล้ว
มันจะเยอะตอนหัวค่ำมันเนี่ย แต่นี่มันก็นับว่าไม่น้อยหรอกนะเนี่ย เพราะมันล่วงไปในน้ำมันนะ ล่วงหมดแล้วนั่นน่ะ ล่วงในน้ำอ่ะ ยอมเสียค่าไฟหนึ่งวันครับ โอ้นี่ถ้าเป็นแมงเม่านี่คั่วได้เลยนั่นน่ะ พอเริ่มมีลมมันก็เริ่มจะหมดแล้วครับ นู่นนู่นดูมันตกน้ำครับปลาเริ่มมาแล้ว นู่นนู่น ปลาช่อนเริ่มมาแล้วปลานิลปลาช่อน มันก็เริ่มบางแล้วครับเพราะว่ามันเจอไฟ อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวให้หลานก่อนครับหลานมาบ้านแล้ว เพราะ จะว่ามันบางมันก็ไม่บางแล้วครับเพราะว่าแมลงมันเริ่มมาเยอะแล้ว เดี๋ยวปลาเขามากินเองครับมันร่วงในน้ำ อันนี้มันเป็นปวกนะครับปวกที่เราเห็นนั่นแหละปวกไอ้ที่ ตั้งกอขึ้นมาที่ว่าปลายแหลมๆดำๆเลยครับ ตัวปวกครับปวกมัน จะมีปีกครับเดี๋ยวพอนั้นก็สลัดปีกออกแล้วก็ ไปอยู่ตามใต้บ้านเราตามอะไรเราไปกินไม้กินอะไรเรา ตัวเดียวกันครับปวกอันนี้แหละที่อยู่ในบ้านที่ใครว่าเป็นบ้านไม้แล้วปวกมาจากไหนจากไหนนี่แหละครับตัวนี้แหละปวกตัวนี้แหละครับมากระดินนี่แหละปวกดินนี่แหละครับนี่แหละเขาเรียกปวก ที่ว่าเป็นบ้านปูนบ้านอะไรแล้วปวกขึ้นได้นี่แหละครับตัวนี้แหละ ถ้าปวกใหญ่ที่ เป็นแมงเม่านั่นมันจะเป็นปวกใหญ่นะครับอันนี้ปวกเล็ก พูดง่ายๆภาษาอีสานเราก็ดินหุนเลยครับ นี่แหละนี่แหละตัวเขาเลยล่ะเนี่ยปวกกินบ้านครับตัวเนี้ยตัวเนี้ย ไม่ใช่ปวกใหญ่ครับปวกใหญ่จะเป็นปวกที่มุดเข้าไปลึกๆแล้วจอมปลวก ใหญ่ๆอย่างนั้นแหละเออ เดี๋ยวรอดูปลากระโดดนะครับผมจะเปิดไฟ ไอ้หนูมันนกอะไรมันร้องอย่างเงี้ย หนูไปตกปลาได้ยินหรือเปล่า นกอีลุ้มหรือเปล่า เพราะว่าแถวนี้มันไม่เคยมีนะ เออถ้าแถวบ้านย่ามึงนะเออ เดี๋ยวเราชมกันนะครับว่า ปลาเขาตื่นไฟ ตะกี้เขาตื่นกันไปหมดแล้วครับผมเปิดไปรอบนึงแล้ว รอบนี้คงไม่เห็นแล้วครับ เห็นแต่แมลงครับเป็นแมลงวันที่สองนะครับ อ่ะเห็นไหมครับปลาเขาเล่นไฟ ก็แมลงมันเยอะครับ มันเข้าบ้าน วันนี้มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้เดือนสวยครับ อืม นั่นดวงจันทร์นะครับ หรือเดือนเราบ้านเรานะครับ วันนี้ท้องฟ้าโล่งครับผม อุ้ย วันนี้ท้องฟ้าโล่ง ปลาเขาก็มาเล่นไฟรอกินแมลงกันนะครับ เริ่มมาแล้วครับแมลง ปวกมีปีกอะไรครับ ปวกเล็กๆ ไม่ใช่แมงเม่านะครับ แมงเม่าจะเป็นปวกใหญ่ครับ <coughs> ก็บ่งบอกถึงว่า ไม่รู้ว่าฝนหรือจะแล้งนะครับ แต่เมื่อเช้าหนาว วันนี้อารมณ์มาตะวันออกทั้งวันเลยครับวันนี้